แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ ก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะครับ ก็ในเมื่อขึ้นดิวิชั่น1แล้วเราก็ลุยต่อนะครับ ก็มาเจอกับดิวิชั่น1เหมือนกันนะครับ โอ้โหขึ้นมาก็ตึงเลยนะครับ เหมือนเดิมนะแผน 4132 นั่นเองนะครับ ทีมชาติปารากวัยนะครับ ของเราก็ เหมือนเดิมเลยเหมือนที่รีวิวไว้แต่แมตช์นี้ราเฟลวารานนะครับฟิตนะครับโอเค ยืนคู่บาโตนี่นะครับ เดี๋ยวเราลองส่งโอซิเมนนะครับ ลงมาเพราะว่าเอาไว้โหม่งตัวหนึ่งเอาไว้วิ่งเร็วตัวหนึ่งเอาไว้ยิงนะบัปเป้เอาไว้ยิงนะนี่ของเขา 4141 นะครับแผนของ Tokyo Verdy นะครับแผนในสัปดาห์นี้นะถ้าเผื่อใครอยากได้รีบไปหามานะครับอยู่ใน J League 2นะครับ J League 2 ชื่อทีม Tokyo Verdy นะครับนี่ 4141 แบบว่า ปีกต่ำแต่ยืนสูงหน่อยนะครับ ผมก็ไปเอามาแล้วแต่ไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่านะเพราะยังไม่ได้ลองดูนะครับว่าแผนนี้มันดีหรือเปล่า ลุย Let's go ของเราก็โค้ชเป๊ปนะครับสไตล์ครองบอลของเขาโค้ชเจอร์เก้นคล็อปสไตล์สวนกลับเร็วนะครับ มาครับมาดูกันว่าใครจะได้เคลียร์ก่อนนะครับเอ็มบัปเป้ประจำอยู่ที่บอลนะครับบัปเป้จ่ายมาที่โอซิเมนปามาที่ฟิลิปคอติดแล้วลองแทงมาลูกนี้ เอ็มบัปเป้ได้กดด้วยขวาเรียบร้อย1-0นะครับยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะครับคู่แข่งบอกว่า อะไรวะเนี่ยเสียประตูแล้ว 1-0 นะครับเป็น Wanted Channel นะครับขึ้นนำก่อนนะครับ
Qué bárbaro, qué fenómeno de futbolista.
นี่เป็น ไง กะที่เด็ดลูกเขี่ยนะ
Ese olfato, esa intuición, el oportunismo,
เล่นลูกเขี่ยแบบว่า เขาใช้กันนะทุกคน
algunas de sus tantas virtudes.
มันแบบเป็นลูกลักไก่นะทุกคนนะ
Un comienzo fantástico de la mano de un jugador
มา
justamente fantástico.
ทีนี้ของเขานะครับเราต้องมาดักนะครับดักเอ็มบัปเป้ของเขานะเผื่อเขาแทงบอลนะครับ แล้วเขาจ่ายมาที่เอ็มบัปเป้นะฮะ แล้วยังไงครับแทงออกด้านข้างวินิซิอุสจูเนียร์โยกแล้วยังไงครับยิงลูกนี้ก็เข้ามือบดอนนารุม่านะฮะ โอ้โห เสียวเหมือนกันนะได้เสียวนะเมื่อสักครู่โอ้โหเกือบไป
Tranquilos, que todavía queda mucho por jugar.
มาที่ลี เจม แล้วโอ้โหจะแทงนะ ไม่ได้นะฮิกุชิเขาวิ่งลายไม่ค่อยดีนะครับเมื่อสักครู่ แล้วยังไงครับวินิซิอุสปาดมาที่ริยามาเลส มาเลสจะล็อกนะครับไม่ได้ไม่ผ่านคันเซโล
Era un contragolpe soñado.
เจ้าคันเซโล
Tenía opciones de sobra para elegir,
ฝากที่โอซิ เมน มาที่เอ็มบัปเป้แล้วแทงโอ้โหช้านะครับ
pero se equivocó de manera increíble,
แทงช้าแล้วยังติดเอ็มบัปเป้
casi con displicencia.
เกือบไป เกือบได้สวนนะของเรา แล้วมีอาการกระตุกนิดหน่อยนะครับแหลกๆนะครับเอ็มบัปเป้ฝากที่เมสซี่แล้วยกข้ามมาลูกนี้เฮ้ยอาจารย์ โอ้ ก็ออกมาเร็วเกินแทส
Todavía no entiendo cómo se equivocaron así.
เตเกนนะ
Un contragolpe elaborado a la perfección y concluido de la peor.
แล้วยังไงครับลูกนี้ โอ้แหลกเกินไม่ไหวแล้วอาจารย์ โอ้โหอย่าเพิ่งเสียประตูนะ เรียบร้อยไหมเนี่ยลูกนี้วัดดวงเลยครับ โอ้เซ็งเกินอาจารย์ แล้วยังไงเสียประตูหรือเปล่า บอลออกนะฮะเป็นของใครได้ ก็ยังไม่รู้นะครับ เป็นของเขาได้เตะมุมนะครับ ชิบหายแล้ว ท่าไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เฮ้ยเล่นช้าๆหน่อยอาจารย์อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ รอให้มันหายแหลกสักแป๊บนะเผื่อดีขึ้น มาเลสคอสมาลูกนี้วาลานะครับกระโดดมงไว้ได้มาเป้ฝากที่เมสซี่แทงออกมาโอ้โหลอดขาอาโนนะครับ ฟิลิปคอติดพิงแล้วฝากนะครับแล้วยกขึ้นมาลูกนี้ฟิลิปคอติดเจอกุนเด้มาตัดนะครับ โอ้โหนิดเดียว แล้วยังไงเมสซี่ได้บอล ฝากที่โอซิเมนแทงออกมาที่ฟิลิปคอติด คอติดจะแทงแต่ว่ามันช้าไปจังหวะหนึ่งนะครับ
Qué bien habían armado el contragolpe.
แทสเตเกนออกมาโอ้ยไอ้แทสเตเกนเนี่ย
Pero qué bien.
แม่งโคตรเหนียวทุกคนไอ้ตัวเนี้ย
La indecisión en el último momento.
คือความ ในใจเลยนะ เหนียวแล้วแม่งวิ่งออกมาตัดบอลโคตรดีอ่ะแบบว่า เก่งจัดตัวเนี้ยถ้าเผื่อใครมีนะเอามาใช้
Y no lo deja avanzar.
แต่ลูกนี้เขายังไม่ผ่านครับเอ็มบัปเป้พักบอลได้ฝาก
Es un ejemplo perfecto de lo que no hay que hacer en un contragolpe.
ที่ฮิกุชิ เอ้ยโอ้อาจารย์
La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
เสียบอลง่ายนะ พลาด
una clara...
แล้วยังไงครับลูกนี้ปาดออกมาที่มาเลสได้ปั่นลูกนี้แต่ยังติดเซฟนะครับของดอนนารุม่า โอ้โห
Increíble cómo llegó a sacarla.
เกือบไปนะฮะ
Eso era un gol cantado.
ดอนนารุม่าเซฟเฉย
Allí se van preparando para su segundo córner.
และลูกนี้ยังไงครับเทนอเล็กซานเดอร์อาโน
Uno a su favor.
คอนมาลูกนี้ได้โค้งของเอ็มบัปเป้แต่ว่ายังติดชนเสานะฮะชนคาน
Y la aleja del área.
โอ้เกือบไป ชนคานหรือเปล่าต่างโป้งเลยนะโอ้ดอนนารุม่าเซฟไม่ทันอยู่แล้วนะครับลูกมงอย่างนี้รวดเร็วนะรุนแรง
Es su tercer córner, si no me equivoco.
ได้คอร์สอีกครั้งนะครับเทนอาโนเฮ้ยเล่นสั้นหรือเปล่าอาจารย์ใจเย็นๆนะ เดี๋ยวคอร์สมาลูกนี้เอ้ยทำไมเปิดโด่งจังเลยนะครับ ดอนนารุม่าครับได้บอลไว้ครับ
Todos a correr para atrás. ¡Apa! Justito se iba
เป็นจังหวะนี้ครับ เป็นเกมบิวอัพของคู่แข่งนะครับปากให้แล้วไปแล้วชัวเมนี่ให้โอ้ถ้าได้ยิงนะได้ลุ้นอยู่นะครับแล้วยังไงเอ้าลูกนี้เนม่า ลาโบน่ามาลูกนี้โอ้เอ็มบัปเป้มงไม่เข้า เกือบไป
Se desmarcó bien, encontró la posición, pero simplemente no pudo definir.
จ่ายลาโบน่า โคตรสวยเนม่าแต่เอ็มบัปเป้มันมงไม่ดีเองนะครับ พลาดเลยครับเป็นผมผมก็เซ็งจัดอะ เมื่อสักครู่จอๆคนเดียวไม่มีตัวประกบนะ จังหวะนี้ครับดอนนารุม่า ฝากมาที่บาสโตนี่ แล้วออกมาที่ลีเจม ให้บอลมาที่ฮิกุชินะฮะ ฮิกุชิรอนะครับมาที่เมสซี่ลองปาดออกมาด้านไกลนะฮะฟิลิปคอติดได้บอลนะ คอติดฝากที่วารานคืนมาที่คันเซโลเบิร์นต่อที่ฟิลิปคอติดรอคันเซโลเติมนะฮะ รอคันเซโลเติมไม่เติมสักทีนะฮะแล้ว <laughs> ฟาวจนได้ โอ้คันเซโลวิ่งเติมช้านะ เลี้ยงรอตั้งนานนะแต่ยังดีที่ได้ฟาวครับ ลูกนี้เราอยู่ที่บอลนะแต่ว่าเดี๋ยวเราใช้เป็นนักเตะเท้าซ้ายดีกว่า มีอยู่นะครับเป็นคอสติดนะฮะ ฟิลิปคอสติดนะครับมาเล่นบอลนะครับ ลูกนี้เล่นสั้นเลยให้เราไปนะครับคันเซโลแทงมาที่คอสติดแล้วลองคอนมาลูกนี้โค้งๆโอซิเมนติดเซฟแทสเตเกนและลูกนี้เอ็มบัปเป้เรียบร้อย2-0โอ้แทสเตเกนก็เซฟเกินจริงๆมันควรจะเข้าตั้งแต่จังหวะแรกนะทุกคนนะ คือ เนี่ย ช่วงเนี้ยรู้สึกว่าโกมันเหนียวขึ้นนะทุกคนนะ เหนียวแบบว่า เซฟลูกเหลือเชื่อได้นะ แล้วยังไงกรรมการเป่าดิโอเคเป่าดิจานจบครึ่งเวลาแรกด้วยสกอร์2-0นะครับเป็น Wanted เอา เอ้ยขึ้นนำไปได้นะด้วยสกอร์ 2-0 นะครับ
Importante irse al descanso con una diferencia como esa.
โอเค ครึ่งเวลาหลังโอ้ยฟิตเยอะนะฮะส่งคายฮาร์แวร์ดนะครับเป็น hole player นะผมเปิดฟรีได้นะครับแพ็คที่ว่านักเตะย้ายทีมนะ
Tiempo se presenta de la misma manera.
แล้วก็ส่ง อีวานเพลิซิตนะครับแต่ฮิกุชิไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าเขาฟอร์ม A นะครับ ตอนนี้ฮิกุชิฟอร์ม A นะคอร์สบอลโคตรแม่นแล้วก็ส่ง แฮร์รี่นูนเยสลงมานะครับ ทางขวานะ ดาวิน ไม่ใช่แฮร์รี่
Se inicia el
<laughs> มาดาวินนะครับลงมาดัก แล้วเขาจ่ายบอลเอ้ยแล้วเขาพลาดนะ เกือบโดนแย่งนะครับ เนม่าออกมาที่วินิซิอุสแล้วแทงออกมาด้านไกลอัมฟอโซเดวี่ เลยคอร์สมาลูกนี้โอ้โหอาคันจีนะครับ อาคันจีเกือบไปเกือบเข้านะเมื่อสักครู่เขาติ๊ก ทำเกมลูก2ขีดลดเหลือ1ขีดแล้วนะถ้า2ขีดนักเตะเซนเตอร์แบ็กจะขึ้นมา ยืนตำแหน่งกองหน้า1ตัวนะฮะ พิลิซิต 1-2 กับคายฮาแวตฝากที่คาเซมิโล เล่นสั้นๆกับลีเจม เอ้ยโอ้เกือบพลาดฮิกุชิให้แล้วไปนะครับไปแล้วครับลูกนี้ เห็นช่องนะครับฮิกุชิพักบอลสวยแทงต่อลูกนี้ไม่ผ่านนะ
Y arranca la contra.
เกือบถึงดาวินนะครับ
Mbappé.
ลูกนี้เป็นเกมสวนนะครับ เป็นโค้ชคอปด้วยนะฮะ มาเลสนะครับมาเลสก็เปิดบอลดีนะแต่ว่าเสียจังหวะให้พิลิสิตนะ แล้วยังไงครับลูกนี้ ยังไงครับเอ็มบัปเป้โอ้ยิงชนเสาโอ้จานแล้วยังไงครับลูกนี้โอ้โหวินิซิอุสดอกบอลเฉย โอ้เป็นเขาคงหัวร้อนนะทุกคน
Presión sobre este jugador fue muy efectiva hasta el momento.
คานก็เอาเสาก็มาแล้วนะครับ
Que si el rival se aviva
แล้วบาโตนี่
espacios que se generan
ฝากที่ดอนนารุมา
cuando salen a presionarlo, les va a partir la defensa en dos.
ลาเฟลวาราน ออกมาที่คันเซโล มาที่โอซิเมน ฝากที่ดาวินลองแทงแต่เขาประกบอยู่แล้วนะครับวินิซิอุสลงมาช่วยประกบ ปีกของเรานะ เนม่าไม่ผ่านบาโตนี่นะครับ คันเซโลเอ้ยคาเซมิโร่จ่ายออกมาที่เพลิซิต 1-2 ครับให้เราไปคันเซโลแทงต่อลูกนี้สวยๆครับ อีวานเพลิซิตมี super sub เท้าซ้ายขอซ้ายโค้งๆมาที่โอซิเมนยังติดเซฟแล้วดาวินยิงเข้าไปนะครับ เรียบร้อย3-0นะ โอซิเมนหม่งไม่คมเหรอทุกคนหรือว่าประตูเขาดีนะ หม่งไปติด2ลูกแล้วนะ แต่ยังดีครับที่บอลกระชอกเข้าเท้าของดาวินนุนเยสนะครับ 3-0 นะอีวานเพลิซิตโค้งๆเลยนะครับแล้วนี่เป็นไงหม่ง
Un error grosero del arquero.
ไม่เข้านะถ้าเข้านี้สวยจัดสะใจเลยนะ ยิงลูกซ้ำมันไม่สะใจเท่าแบบว่าเปิดโหม่งแล้วเข้านะทุกคนนะ จังหวะนี้ครับดาวินมาดักข้างล่างเลยนะครับติดคาเซมิโร่นะ คาเซมิโร่เนี่ยผมเอามาเพราะว่ามันเป็นการ์ดพิเศษนะ หมายความว่า การ์ด feature อะถ้าผมมีโรดี้ผมจะใช้โรดี้นะ มาที่ฮาร์วาร์ด โอซิเมน 1-2 กับนูนเยสแทงออกโอ้โหจ่าย ตัว content วะเนี่ยจ่ายบอลแบบแม่งไม่มีแรงนะ เพลิซิ
ไม่เอา
ตนะฮะ แล้ว โอซิเมนโอ้โหไม่ได้นุนโอ้โหดาวินยกมาที่โอซิเมนแต่ช้าไปนะครับอาโนลงมาดักได้นะครับ มาที่ฮิกุชิดักหน่อยไม่ผ่านไม่ได้นะครับ เขาเล่นเป็นสไตล์ครองบอลเลยครับแต่โค้ชจริงๆเขาเป็นเจเก้นคอปนะครับราเฟลวารานและวารานเสียบอลแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับไล่มา1-3นะครับ วารานนะเสียจังหวะโอ้โหพลาดท่าให้นะครับ แล้วเขามีการกด pause เกมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวสำรองนะว่ามีตัวอะไรเปลี่ยนได้บ้างนะครับไปซอนฮือมิน แต่ <laughs> ไม่ทันแล้ว เขากดออกเกมไปแล้วนะครับก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะก็จะชนะไปด้วยสกอร์3-0นั่นเองนะครับ โอเคชนะครับเดี๋ยวไปดูการยืนตำแหน่งของทีมคู่แข่งนะครับ ดิวิชั่น1เหมือนกันนะ เพิ่ม30แต้มโคตรเยอะบวกเยอะจัด ไปดู line up นักเตะของเขานะครับ Atlas FC นี่ ดิวิชั่น1นะครับอดีตดิวิชั่น1ด้วยนะครับ กันคูณนะครับของเขาแผน Tokyo Verdy นะทุกคนนะอย่าลืมไปเลือกมาใช้นะครับ ก็ยืนตึงๆแล้วนะทุกคนค่าพลังนักเตะของเขา97 98 99 100นะครับ สำรองก็จะหนักจะเต็มอยู่พอสมควรนะครับ โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ